สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวงานระกำหวานผลไม้และของดีจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งในงานก็จะมีการจัดประกวดผลไม้นะคะ เช่น พันธุ์ทุเรียนหมอนทอง ก็จะมีเกณฑ์ในการตัดสินนะคะว่าจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งจัดประกวดไปแล้วเมื่อเช้านะคะ นอกจากมีทุเรียนก็จะมีการประกวดระกำนะคะ สับปะรดตราดสีทอง มังคุด แล้วก็เงาะนะคะ งานระกำหวานไม่ได้จัดมา สอง ปีเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งค่ำคืนนี้จะมีการประกวดธิดาระกำหวาน ภายในงานจะมีการจัดนิทรรศการนะคะ อันนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานซึ่งอยู่ในคำขวัญจังหวัดตราดนะคะ หลังอานหมาดีนะคะ คำขวัญจังหวัดตราด เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา ภายในงานจะมีของกินของใช้มากมายนะคะ อันนี้จะเป็นสายไหมแฟนซีนะคะ ทำเป็นรูปน้องหมีน่ารักนะคะ ก็จะมีร้านนมหมีปันเอ่ย เป็นรสชาติต่างๆ จะมีทุเรียนหมอนทอง อันนี้โลละร้อยบาทเอง แล้วก็มีโกโก้นะคะ ระดับความเข้มแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็มีข้าวเกรียบยาหน้าค่ะ ภายในงานนะคะ จะมีงานหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ เป็นถักทอรอยรักถักด้วยใจนะคะ ของเอ่อบ้านไพรวันจังหวัดตราดนะคะ ใกล้ๆกับงานนะคะ ก็จะมีศิลปะบนกำแพงนะคะ อันนี้เขากำลังเคลือบเงาอยู่นะคะ ฝากติดตามช่อง Love Eat Channel ด้วยนะคะ